บทที่หนึ่ง ระบบในร่างกาย ระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต การเจริญเติบโต และพัฒนาการของร่างกายเรา เพราะระบบย่อยอาหารจะทำหน้าที่ย่อยอาหารให้เป็นสารอาหารขนาดเล็ก จากนั้นสารอาหารเหล่านั้นจะถูกดูดซึมเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การทำงานของระบบย่อยอาหารประกอบด้วยอวัยวะสำคัญดังต่อไปนี้ ปากเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร ภายในปากจะมีฟัน ลิ้น และต่อมน้ำลาย ปากมีหน้าที่บดเคี้ยว กลืนอาหาร และสร้างเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหาร หลอดอาหารเป็นทางผ่านของอาหารไปสู่กระเพาะอาหาร และกระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย ออกมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน ลำไส้เล็กอยู่ต่อจากกระเพาะอาหาร เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด มีหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภท และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่เส้นเลือด ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ดูดน้ำจากอาหารกลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนอาหารที่ไม่สามารถย่อยหรือดูดซึมได้ จะกลายเป็นกากอาหาร และถูกกำจัดออกนอกร่างกายในรูปแบบอุจจาระ ลำไส้ตรงมีลักษณะเป็นเส้นตรง อยู่ต่อจากลำไส้ใหญ่ ตับเป็นอวัยวะที่ผลิตน้ำดี แล้วส่งไปเก็บไว้ในถุงน้ำดี เพื่อใช้ย่อยไขมันให้แตกเป็นเม็ดเล็ก ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่ผลิตน้ำย่อย แล้วส่งไปลำไส้เล็ก การดูแลระบบย่อยอาหาร ควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน รับประทานอาหารครบสามมื้อตรงเวลา กินอาหารที่ปรุงสุกและสะอาด เลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัด ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงเก้า แก้ว รักษาฟันให้แข็งแรง ไม่ควรออกกำลังกายหลังกินอาหารทันที พักผ่อนให้เพียงพอ และทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้เป็นปกตินั่นเอง ระบบขับถ่าย การขับถ่ายอุจจาระ การขับถ่ายอุจจาระ กากอาหารที่เหลือจากการย่อยอาหารจะถูกส่งให้ลำไส้ใหญ่เพื่อขับออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระ กากอาหารถูกขับออกจากร่างกายได้เป็นเพราะการทำงานร่วมกันของอวัยวะที่สำคัญดังนี้ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ออกจากอาหารและขับเมือกออกมาให้กากอาหารเคลื่อนที่ออกไปได้ ทวารหนักอยู่ตอนปลายลำไส้ใหญ่เป็นกล้ามเนื้อหูรูดทำหน้าที่เป็นทางผ่านของ อุจจาระ การทำงานของการขับถ่ายอุจจาระเมื่อกากอาหารมาถึงบริเวณลำไส้ใหญ่จะถูกดูดน้ำและเกลือแร่กลับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายกลายเป็นกากอาหารที่แข็งและขับออกจากร่างกายทางทวารหนักในรูปแบบของอุจจาระที่นักเรียนรู้จักนั่นเอง การดูแลการขับถ่ายอุจจาระ ไม่กินอาหารที่มีรสจัดกินอาหารที่ปรุงสุกและสะอาดกินอาหารที่มีกากใยสูงเช่นผักและผลไม้เป็นต้น ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงเก้า แก้ว ควรฝึกการขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวัน ล้างมือให้สะอาดหลังขับถ่าย ระบบขับถ่ายปัสสาวะ ระบบขับถ่ายปัสสาวะทำหน้าที่กรองของเสียและน้ำส่วนเกินออกจากกระแสเลือดและขับออกนอกร่างกายในรูปปัสสาวะ อวัยวะที่สำคัญในระบบปัสสาวะได้แก่ กรวยไตมีลักษณะเป็นเส้นๆ เป็นทางผ่านให้ปัสสาวะไหลมารวมกัน ท่อไตทำหน้าที่เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด มีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว มีหน้าที่ในการสร้างปัสสาวะซึ่งจะช่วยขับของเสีย ซึ่งเกิดจากการเผาผลาญสารอาหารต่างๆ กระเพาะปัสสาวะเป็นที่บรรจุน้ำปัสสาวะ การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะ ไตกรองของเสียออกจากเส้นเลือดในรูปปัสสาวะ ปัสสาวะไหลมารวมที่กรวยไต ไหลผ่านท่อไต และไปสะสมที่กระเพาะปัสสาวะ เมื่อปัสสาวะมีปริมาณมาก ผนังกระเพาะปัสสาวะจะยืดหดตัว กระตุ้นให้ปวดปัสสาวะ เมื่อกระเพาะปัสสาวะหดตัว ก็จะขับปัสสาวะออกมานอกร่างกายนั่นเอง การดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะ ไม่กินอาหารที่มีรสเค็มจัด ไม่ควรกลั้นปัสสาวะไว้นาน ไม่ควรกินอาหารที่มีสารออกซาเลต ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงเก้า แก้ว ทำความสะอาดร่างกายและอวัยวะเพศให้สะอาด และเมื่อเกิดความผิดปกติของระบบปัสสาวะให้รีบพบแพทย์ทันที คำถามชวนคิด ถ้าไม่มีการย่อยอาหาร ขับถ่ายอุจจาระ และปัสสาวะ ร่างกายเราจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนทุกคนตอบคำถามด้วยการแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้